ถนนเส้นหน้ารอพอ ของอำเภอบ้านเขว้าครับเลี้ยวซ้ายไปจะไปทางระเหว อ่าครับนะครับไปเรื่อยๆ ด้านขวาเป็นธกสนะครับ ข้างหน้า มีรถ จอด น่าจะ มีน้ำท่วมนะ ข้างขวาเป็นวัดดอนไผ่นะครับที่ที่อำเภอบ้านเขว้าตำบลโนนแดง ปั๊มน้ำมัน ลง น้ำอาจารย์สมาน เป็นรถ เก๋ง ก็จะครึ่งคันเลยนะครับนะกำลังวิ่งมาเนาะ ท่วม การจราจรดูจากภาพ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้นะครับเส้นนี้ ชัยภูมิ-นครสวรรค์ช่วง หน้าโรงพยาบาล และเขตชุมชนตำบล โนนแดงหน้าวัดดอนไผ่ วัดจระเข้นะครับที่เคยรู้จักกันนะครับ หรือ วัดหลวงปู่คำที่เคยรู้จักกันนะครับออกทางสื่อไปหลายสำนัก ถนนตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับเหมือนกับ เป็นทางน้ำเก่าที่เคยไหลแล้วก็ช่วงนี้มีการสร้างถนน ขยายเลนก็ทำให้ ร่องน้ำที่เคยไหลสะดวกก็ เป็นปัญหาไหลไม่ได้ก็เลยมาเอ่อล้นท่วม บน ท้องถนนนะครับ คันที่ไม่มีมารยาทก็แซงซ้ายมามาเบียด เข้าข้างหน้าก็มีเอาดูน้ำนี่ครับ อืมไป วัดดอนไผ่ กระสอบทราย ไว้ ถ้าเป็นรถกระบะ หรือปิกอัพที่ยกสูงหรือปกติก็ไปได้สะดวกถ้าเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลก็จะลำบาก ตรงนี้จะลึก น้ำสูง ครับ มีเจ้าหน้าที่ ไว้ดู อ่า ไว้เวียน เป็นสองศูนย์โอเคครับไปต่อที่ ข้างหน้าร้อยเวรสองศูนย์โอเคของสภ.บ้านเข้าไปอีกที่หนึ่งครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ครับ เอ่อเรามาจาก อำเภอบ้านเข้าหมายถึงว่ามาจากหน้ารอพออันนี้จะไปบ้านนนเปลือย บ้านนนเปลือยจะไปทางละวีนะครับเนี่ย น้ำก็ มีครับแต่รถผ่านสัญจรไปได้ครับไม่ถึงว่าเป็นปัญหา ไปตรงเข้าบ้านหลวงโพ จะไปดูแม่น้ำชีครับสะพานชีระหว่างรอยต่อ เขตอำเภอบ้านเข้ากับอำเภอหนองบัวระเว ครับช่วงนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนเก้า หกสี่ประมาณช่วง สิบสองนาฬิกา ได้ มาเก็บภาพ เนื่องจากพายุฝนตก หลายจังหวัดของภาคเหนืออีสาน และน้ำมาสมทบกันนะครับ หลายพื้นที่การระบายก็จะ ล่าช้าหรือไม่สะดวกเท่าไหร่ นี่คือภาพที่เห็นก็เป็นส่วนหนึ่ง ทำให้น้ำ ระบายไม่ทัน ภาพที่เห็นนี้ก็อยู่ช่วงตำบลตลาดแล้งนะครับถ้าขับไปอีกประมาณสักหนึ่งกิโลด้านขวาก็จะเป็นเทศบาลตำบลตลาดแล้งของอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ